ยืนยันไทยเป็นเจ้าภาพ เผยหนึ่งจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจและพูดถึงกันมากมายถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า ความคืบหน้าหลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ เอ วี ซี กำหนดให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สองถึงสิบ กันยายน แต่ยังไม่ได้ยืนยันเมืองแข่งขันออกมาอย่างเป็นทางการ ล่าสุดบิ๊กติ๋มเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย เปิดเผยว่ารายการนี้จังหวัดนครราชสีมาเป็นแคนดิเดตแรกที่จะเสนอตัวเข้ามาเป็นเจ้าภาพ อย่างไรก็ตามมีจังหวัดเชียงใหม่ที่สนใจทั้งนี้ต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบทั้งการเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดนั้น เพราะชาติที่มาแข่งส่วนใหญ่ต้องบินมาลงที่กรุงเทพรวมทั้งสนามแข่งขันกับโรงแรมที่พักสำหรับครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียเกิดเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นการกลับมาจัดที่ไทยในรอบ สิบ ปี โดยครั้งนั้นตบสาวไทยคว้าแชมป์ได้ถือเป็นสมัยที่สอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ